นี่ไฟเหลืองชบา ไป มาแล้วการ์ตูนงานเก่าครับ ปลายฟุต สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาหาของไปขายกันก็วันนี้มาเปิดกระสอบ เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จะลั่นอะไรบ้าง ตอนนี้อยู่ที่ร้านเสื้อยืดมือสองบางใหญ่
เพิ่งมีป้ายใหม่มาลงด้วย มีสิงโตแต่ว่าไม่ใช่สิงโตบริษัทเดียวกันกับชมพูนะครับพี่
อ๋อ
เป็นสิงโตป้ายฟ้า
เลทเปิดตัวไหนบ้างพี่
อันนี้เปิด 20 ครับ
20
ตัว100ก็มีอันนี้เปิด 20 เหมือนกัน
ยังไม่มีรีวิวเลยใช่ไหมเพิ่งมาเลยใช่ไหม
อันนี้เพิ่งมาเลยครับ
เราจะเล่นตัวไหนดี อันนี้เป็นเบอร์2หมดเลยป่ะพี่
อันนี้เบอร์2ครับ
หน้าร้านเปิดอะไรกันอยู่อ่ะพี่
อันนั้นเขาเปิดสิงโตนะเขาจองตลอดอยู่แล้วครับ
อ๋อ
ป้ายเหลืองนี้เปิด 25 ตัว
เหลือง25
ใช่
อันนั้น20เดี๋ยวดูเป็นอันนี้ก็ได้
ได้ครับถ้าอันเนี้ยผมว่ากระสอบนี้สวยนะ เพราะว่ามันแลบสวย
เชื่อพี่เลยนะ เอางั้นเลยนะ เอาอันนี้ก็สอบหนึ่งก็ได้พี่
ได้ครับ
มาอันนี้พกมาเองด้วย ชื่อร้าน ใครอยากซื้อไปตามชื่อร้านในนี้
แน่นไหม
แน่น
ลอง
โอเค ขอลั่นๆนะพี่
เอา ไหนอยู่ที่ดวงลูกค้าเลย
ได้
นะครับ
ป้ายอะไรนะครับอันนี้ เหลืองชบา
เป็นเหลืองชบาครับ
นี่ป้ายเหลืองชบา ไป ถ้าไม่เอาก็คือวางไว้
ถ้าไม่เอาลูกค้าโยนมาเลยครับ
ได้ครับ
ผมจะช่วยดูให้อีกทีหนึ่ง
ได้ การ์ตูน แต่ว่าไม่เอา ดูดำๆก่อน
เพราะเผื่อจะลูกค้าถึง25 ตัวแล้วเนี่ย เห็นว่ามันเยอะ แบบว่าเราอยากลากก็ได้
ได้
ต้นทุนจะได้ถูกลง
Adidas
นะ
ลายแบรนด์ นี่ Adidas ไว้ค่ะ ไว้เนี่ยแล้วกัน มาแล้วการ์ตูนเก่าใช่ไหมพี่ ป้าย ตะเข็บเดียว
อุ้ย
มาแล้ว ตัวนี้ปีอะไรพี่ <laughs> เก่าใช่ไหมตะเข็บเดียว
วันนี้ได้ราคาเลยครับ
เดี๋ยวเรื่องราคาเดี๋ยวถามพี่อีกทีได้ไหม ว่าสักเท่าไหร่ได้
ไม่แตะ9สวยเลย
น่าจะ80ไหม
ใช่ค่าดูจากค่า
มันเก่า
เพราะป้ายนี้ไม่ค่อยคุ้นเหมือนกัน
ไม่เคยเห็น
ใช่ลายนี้ น่าจะถึงพันนะ
ถามจริง
ครับผมว่า ได้อยู่
ผมขอตัว
เดี๋ยวขอถ่ายรูป
เดียวหลุดกระสอบเลยได้ปะ
ป้ายยังอยู่ไหมครับ
<laughs> ครับพี่
ลูกค้าถือป้ายก็ได้
ได้
ลูกค้าเปิดคนแรกได้ตัวดีเลย
จบแล้ว เสร็จผมแล้ว
ครับ
นี่พี่
ถือป้ายก็ได้ 1 2 3 ขอบคุณครับ
นี่พี่เขาบอก ตัวนี้มา
สนุปปี้งานเก่า
หนูปีงานเก่า
550ด้วยมันได้ราคาแน่นอนอยู่แล้ว
อันนี้มันตอกปีอ๋อมันเป็นลิขสิทธิ์ของมันการ์ตูนแต่ว่าผ้า
อันเนี้ยมัน ใช่
ต้องไปหาดูอีกที ผ้า50งานเก่า มาครับ
ของดีเลยครับ นี่แค่ต้นกระสอบนะ
ไปเรื่อยๆ การ์ตูนไม่ใช่ จิมมี่ตัวนี้ จิมมี่บุฟเฟ่ ลายหน้าหลัง
ลองเปิดกระสอบดูสนุปปี้งานเก่าครับ
ขอเปิดบ้าง พี่เก่งสวัสดีครับนี่ครับพี่เจ้าของร้าน
แต่ตัวนี้มันไม่แน่ใจอะว่ามัน80หรือ70ถ้ามัน70เผลอๆมันน่าจะเกินราคาเปิดอยู่
ถามจริงพี่
ครับ
แล้วมันจะมีคนซื้อผมไหมร้านผมยังเล็กอยู่เลย
อ๋อ
<laughs>
แต่1,500 2,000น่าจะได้อยู่แล้วครับลองดู
ถ้า70ใช่ไหม
ถ้า80ก็น่าจะได้ประมาณ1,500
1,500ได้ไปขายเองหัวแตกอีกไม่รู้ราคา
มีลูกค้าขายหน้าร้านหรือว่า
ขาย IG ครับ
อ๋อถ้าไอจีได้อยู่แล้วครับ
ได้ใช่ไหมพี่ มาแล้วมาแล้ว อะไรอะ โหยตัวตลกลายมันจัดไซเล็ก เออหน้าหลัง ไอตัวแลบๆมาอยู่ไหนนะพี่ข้างล่างใช่ไหม
น่าอยู่ฝั่งลูกค้านะ เนี่ยฝั่งที่ลูกค้า
อ๋อ ไว้ก่อนอีกเยอะ
ไปก่อน
ไว้ก่อนไว้ก่อนลุ้นลุ้น ซูเปอร์แมน ซูเปอร์แมน อาร์มี่ Wonder Woman ไม่มีคนคุยด้วยแล้วมันเหงานะคลิปแม่งแห้งดูกันไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ลายสวยๆลายญี่ปุ่น แชมเปี้ยนมาแล้วไซส์สวยลายสวย ใครอยากได้อย่าลืมเข้าไปดูได้ที่ IG Creepy Shirt นะครับ แชมเปี้ยนไซส์ L ออกดีอยู่นะลูกนี้ ทอมมี่ มาแล้วตัวนี้มันเก่านะเนี่ย งานเก่า เอ้ย งานเก่าครับ ปลายฟุต ปลายฟุตเก่า ตะเข็บเดียวเดี่ยวทั้งตัว ขอลั่นลั่น มูฮัมหมัดอาลี ไซเล็ก เดวิดโบวี่ ใช่แน่ๆรายนี้เห็นบ่อย โอ้ย สะท้อน อ่ะการ์ตูนอีกตัว Frozen จะมาลือกองนี้เหรอ โคตรแสบเลย
โอลาฟ
โอลาฟ Frozen Doing Fine เปิดไหมล่ะสักกระสอบ อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
ได้แล้วตัวหนึ่ง
เฮ้ย
ดูดิ
<laughs> สนุปปี้มาอีกแล้ว
ของเด็กของเด็ก
ไม่เด็ก
ใช้เด็ก XL เด็ก
เด็ก
โหจบเลย <laughs> กระสอบสนุปปี้ เฮ้ยสวย โคลัมเบียข้างหลังเป็นตารางธาตุ ตารางธาตุตกปลา ดูดิ สวยอยู่นะ โชว์ไปเห็นไหมเนี่ย นั่งสะท้อนแสง มาแล้ว มิกกี้เมาส์ไซส์เด็กตัวแรก มิกกี้เมาส์ไซส์เด็ก สำหรับเสื้อที่เราไปได้มาวันนี้ทุกคนก็ได้มาทั้งหมด 55 ตัวจะโชว์หัวๆกันเลยนะถ้าใครอยากได้เสื้อนะครับก็เข้ามาดูได้ที่นี่เดี๋ยวแปะ ลิงก์ IG ให้ เพจ creepyshirt.second นะครับตัวแรกที่ได้มานี้ไฮไลท์เลยของวันนี้ เป็นสนุปปี้ดูป้าย เป็นป้าย Artec นะ ไซส์ L ไซส์สวยอกสวย ตะเข็บเดี่ยวทั้งตัวผ้า50สภาพดีมาก ตัวนี้ใครอยากได้เดี๋ยวไปรอดูใน IG ร้านนะครับตัวหนึ่งอันนี้เป็นงานเก่า ตะเข็บเดี่ยวทั้งตัวเหมือนกันลายน่ารักน่ารัก งานแบรนด์แชมเปี้ยน ปักแขนลายการ์ตูน วงก็มาอ่ะวง เป็นเดวิดโบวี ลายนี้ป้ายครบ สกรีนเต็มสวยมากต่อไป มูฮัมหมัดอาลี สภาพดีไม่มีตำหนิ ไซส์เล็กนะอันนี้มาโชว์หัวหัวให้ดูนะ จิมมี่เฮนดริกแต่ตัวนี้เป็นงานแฟชั่นนะป้ายใหม่ โคลัมเบียก็มางานแบรนด์ ข้างหลังเป็นตารางธาตุ เหยื่อล่อปลา เบ็ดตกปลา ด็อกเตอร์วู เป็นลายธรรมดาตัวนี้ขายไม่แพง ลายไม่มีอะไรส่วนใหญ่งานที่ได้วันนี้จะเป็นการ์ตูนนะ การ์ตูนจะออกเยอะป้ายนี้ อีอป้ายดิสนีย์สนูปี้ใส่ M สีแดงสกินเต็มๆสภาพดี ไม่ค่อยมีรูแล้วก็สกรีนแบบแน่นมากมาอีก อย่างที่ได้วันนี้เป็นแบบการ์ตูนเยอะสภาพสวย การ์ตูนเยอะมาก สมใจเลยอ่ะอันนี้เป็นดิสนีย์ ป้ายปั๊มคอดิสนีย์ ไซส์ L สวยๆสีน่ารักน่ารัก ต่อไป Wonder Woman เป็นไรนี้ ไปไวๆซามูไรสวยๆการ์ตูนอีกสักอัน ดิสนีย์ไซส์ XL น่าจะเป็น XL เด็กนะตัวนี้ XL เด็ก มิกกี้เมาส์น่ารัก หนัง Pacific Rim โลโก้ Pacific Rim กระสอบนี้หัวออกเป็นการ์ตูนเยอะนะ นี่ซูเปอร์แมน อันนี้ก็เป็นลายการ์ตูนเป็นคริสต์มาส ลายเต็มๆคริสต์มาส น่ารักนี้โอลาฟใน Frozen ใครอยากได้อย่าลืมมาตาม IG Page Creepy Shirt ลองมาดูกันก่อนได้ชอบแบบไหนถูกใจเดี๋ยวลดได้ กัปตันอเมริกา ใบปั๊มคอแล้วก็ตัวนี้จำแขนจำคอ มาเวลเหมือนกันไซส์ L จำแขนจำคอลายสไปเดอร์แมน งานแบรนด์ก็มี แบรนด์ที่ได้วันนี้มี Adidas ป้ายห้อย Adidas ลายนี้ เรียบๆสวย แบรนด์สเก็ตกำลังมาเลยสเก็ต Volcom Under Armour ลายธงชาติ สวยๆอันนี้น่าจะแบรนด์ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เป็นรูทีน น่าจะเป็นงานแบรนด์สวยแล้วก็ ตัวนี้สวยมากแต่ไซส์เล็ก Diamond Grizzly อะไรวะเนี่ย ไม่รู้อะแต่มันคือ Diamond นะ Diamond Supply ดูลายเต็มมาก Diamond ลายเต็มเต็ม ป้าย Diamond ไซส์ S สวยมากตัวนี้ แท็กล่างอยู่ แล้วก็ข้างหลังเป็นแบบนี้ ใครอยากได้ inbox มา ใน IG Page นะครับตัวนี้สวยมาก แบรนด์ออกเยอะตัวนี้ไอ้กระสอบนี้แบรนด์ออกเยอะทอมมี่ งานป้าย แล้วก็ ออกอาร์มี่มา2ตัว ไซส์ M อาร์มี่สายทหารนะ หน้าหลังไซส์ M มี2ตัวอีกตัวหนึ่ง หน้าหลัง สวยๆไนกี้ก็ออก กีฬาไนกี้ไซส์ M ลายนี้ กับ XL เด็ก เป็น XL เด็ก สวย แล้วก็อันนี้เป็นแฟชั่นนะ ป้ายปั๊มคอ ป้ายปั๊มคอ เฮ้ยเพิ่งเจอ ตำหนินะตัวนี้ โห รู กูไม่น่ามาเลยตัวนี้ รูเบลเลอร์ ใครอยากได้ไปถูกๆเลยไปเป็นผ้าคีริ้วก็ได้ ตัวนี้สวย เป็นบราซิลปะบราซิล นี่มีสเก็ตอีกตัวหนึ่งครูปไซส์ L ครูป แบรนด์สเก็ต ก็เป็นประมาณนี้ แล้วก็มีเอาน้ำสองมานิดหน่อยก็สรุปวันนี้ เปิดคัดหัวไปได้มาประมาณ 55 ตัว ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าจะขายได้ประมาณเท่าไหร่ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ คอมเมนต์มาบอกได้ว่าอยากให้ทำประมาณไหน อยากให้มีอะไรเพิ่มเติมไหมหรือว่า ชอบตรงไหนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะพยายามทำต่อไปเรื่อยๆฝากร้านด้วยนะครับ ชื่อร้าน Creepy Shirt .2 nd Creepy Shirt .circle ฝากไปติดตามด้วยแล้วถ้าชอบตัวไหนก็อุดหนุนกันได้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับ เฮ้ย ไปละ